ชวบสวัสดีครับพบกับAueGoFoward นะครับณจุดชมวิวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอำเภอน้ำหนาววันนี้ผมจะพาเจ้าเวลอสนะครับมานะครับชมวิวกับผมด้วยและก็ลูกค้าทุกท่านนะครับที่อยู่ในโลกออนไลน์ทั้งหลายนะครับได้มาชมวิวไปพร้อมกับผมผมพาเจ้าเวลอสมาถึงแบบง่ายๆสบายๆเครื่องยนต์ไม่ได้ร้อนอะไรเลยแล้วก็ บรรยากาศดีมากวันนี้ไม่มีแดดผมจะพาไปชมครับว่าจุดตรงนี้เนี่ยที่ผมมาคือถนนคนเดินเรียกว่าผาคิงคองนะครับก็จะมีตลาดนู่นนั่นนี่ผมไม่รู้หรอกวันไหนบ้างนะครับแต่วันนี้เป็นครั้งแรกในรอบ 4-5 ปีเลยมั้งที่ผมได้มานะครับผมก็ไม่เคยมาตรงนี้ด้วยเลยอยากให้ทุกคนมาดูไปพร้อมผมว่า บรรยากาศมันดีแค่ไหนนะครับ เนี่ย คนมีรถนะผมบอกเลยนะว่าควรนะครับขับรถ คู่ใจคุณอ่ะมาเที่ยวมาดูนะครับ วิวบรรยากาศเนาะเพราะว่าชีวิตหนึ่งคนเราเนี่ย มีรถแล้วมันก็ต้องเที่ยวมันก็ต้องขับนะครับตรงนี้เป็นจุดที่ท้าทายรถดีด้วยคือมีทั้งโค้งมีทั้งทางขึ้นลงเขาได้ทดสอบสมรรถนะรถและผมก็บอกไปในคลิปแล้วว่าการใช้งานเป็นยังไงผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มหลงรักเจ้าเวลอสไปนิดๆแล้วนะครับตัวนี้ผม นะขอพาชมวิวก่อนที่จะไปคุยเรื่องรถนะครับอ่ะลองดูไปด้วยกันครับน้องดิม ในที่สุดพี่ก็ได้มาแล้วครับในรอบหลายปีมากๆครับพี่จำไม่ได้ว่านานเท่าไหร่แล้วนะฮะทุกคนก็นะครับชมไปพร้อมๆกับผมเลยแล้วกัน มีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับคุยได้นะครับรถใช้งานเป็นยังไงนะครับหรืออยากซื้อรถให้ผมบริการก็จัดไปครับผมไปส่งถึงหน้าบ้านทุกท่านอยู่แล้ว เนี่ยบรรยากาศดีมากนะครับน่าจัดเวลอสสักคันแล้วเที่ยวนะจุดที่ผมมานะนี่ครับจุดท่องเที่ยว เป็นจุดถ่ายรูปชมวิวหนาวที่นี้นะครับคือน้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับอำเภอน้ำหนาวของเรานั่นเอง นี่ฮะ ดูบรรยากาศสินะครับทำไมจะถึงจะไม่อยากมาเป็นผมผมก็อยากมานะครับพาลูกๆพาครอบครัวมาชมวิวถ่ายรูปนะจุดนี้ได้ตรงนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะและแถมช่วงเย็นๆอาจจะมีถนนคนเดินขายของกินนู่นนั่นนี่ด้วยนะครับแวะพักนะครับ แล้วก็ชมรถสวยๆเจ้าเวลอสแบบนี้มองไปจุดนี้นะครับก็จะเห็นรถเราเองที่แบบ รถเราก็สวยเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้เป็นไงนะครับ นี่น้องดีผมชอบบ้านหลังนู้นมากผมแอบอิจฉา เขาอยู่บนเขาเลยนะครับโอ้โหอากาศตรงนั้นผมว่าคงจะเย็นน่าดูเลยนะแต่ถ้าแดดร้อนนี่ก็ร้อนเหมือนกันนะเพราะปะทะแดดเต็มๆเลย แต่ว่าจุดตรงนี้ที่มันเห็นภูเขาเป็น layer เลยนะดูดิเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆเฮ้ยหายากนะวิวแบบนี้แล้วอากาศโคตรดีเลยตอนนี้ก็ได้มาอยู่แหล่งท่องเที่ยวนะครับกลับมาอยู่ในจุดนี้ผมชอบมากๆเลยมันทำให้ผมได้อากาศโอโซนที่ดีระดับโลกเลยนะผมบอกเลยนะระดับโลกแน่นอนเพราะว่าอากาศดีแบบนี้นะครับหลายๆคนก็ หายนะจากภูมิแพ้ลูกผมเนี่ยเป็นภูมิแพ้เยอะมาก แล้วก็ไปหาหมอกันทุกเดือน ลูกคนเล็กผมนะตอนนี้3ขวบแล้วตอนนี้นะเดินติดดินนะเล่นไม่ใส่รองเท้าเขาหายจากภูมิแพ้หลายอย่างมากๆ จนผมไม่ต้องเสียเงินไปกับพวกนั้น ผมรู้สึกว่าชีวิตผมเริ่มมีค่ามากขึ้น รู้สึกสบายใจมากขึ้นนะครับรู้สึกดีกับการที่ได้อยู่กับอากาศดีๆ ผมเชื่อว่าทุกคนคงอยากได้โอกาสแบบนี้ที่จะอยู่ในพื้นที่อากาศดีๆแบบนี้ ผมเชื่อว่ามันทำให้เราหายจากโรคภัยได้จริงๆนะคนสมัยนี้อยากออกจากเมืองทั้งนั้นเลยนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะลองชมไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังว่าการใช้งานที่ผมขับมามันเป็นยังไงบ้างโอเคนะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่จุดที่ผมจะพูดถึงตัวรถจริงๆบ้างแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปดูน้ำหนาวที่ถ่ายรูปจุดชมวิวไปแล้ว ตอนนี้มานะครับฟังผมพูดถึงตัวรถกันบ้างอ่ะเท่าที่ผมนะครับได้สัมผัสมาอยู่กับเจ้าตัวนี้เนี่ย Veloz นะครับรุ่นพรีเมียมนะครับอยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงเนี่ย ผมขับจริงๆอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมง ผมรู้สึกว่าตัวรถเนี่ย เฮ้ยมันมีเสน่ห์มากๆเลยนะ ผมเคยขับแค่วนในโชว์รูมนี้ก็สารภาพตรงๆนะวันนี้ผมยินดีใจมากนะครับที่ทางโตโยต้าขอนแก่นสาขามะลิวันนะครับตรง Global House อำเภอชุมแพที่ผมอยู่ณวันนี้นะครับเขาให้เกียรติให้ผมเนี่ยเอารถ test drive นะครับได้ออกมาใช้ชีวิตกับตัวรถจริงๆ เพื่อให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปนะครับให้ออกมาให้ลูกค้าเนี่ยได้รับชมกันว่าเฮ้ยการใช้งานจริงเนี่ยมันเป็นยังไงขับแล้วผมรู้สึกยังไง อันนี้ผม จะพูดแบบ user นะไม่พูดแบบเซลล์ว่าขายรถหรอก โอเค ประการที่1เลย ผมรู้สึกว่าตัวรถควบคุมง่ายด้วยระบบนะครับตัวรถที่ปรับปรุงโครงสร้างมาใหม่ทั้งหมดแบบ DNGA ซึ่งตัวนี้นะแพลตฟอร์มใหม่ตัวนี้ทำให้ตัวรถนิ่งขึ้นเสถียรภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน แล้วก็เบรกอัตราเร่งเกียร์ทำงานได้โคตรดี อันนี้ผมต้องบอกเลยนะว่าโคตรดี เพราะว่าถ้าเราเคยขับอย่างเจ้าตัวเก่าอย่าง Avanza มาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือคนละโลกไปแล้วนะครับ ได้ใช้การขับขี่นะครับ เรื่องของขึ้นเขาลงเขานะครับ ได้ฟังได้ดูของเรื่องของสมรรถนะที่มัน smooth มากเวลาขึ้นเขาลงเขามันจำเป็นกับการใช้งานจริงๆ เพราะว่าขับทางตรงรถรุ่นไหนก็ทำได้หมดนะครับ แต่ เวลาจะท้าทายสมรรถนะรถก็คือต้องขึ้นเขาลงเขาเลี้ยวโค้ง มันก็ต้องจุดทางที่เป็นอย่างนี้นะครับ ตัวที่เราจะได้มาทดสอบรถจริง ๆ ว่าเฮ้ยรถเนี่ยควบคุมง่ายไหมแล้วปลอดภัยกับเราจริงไหมตัวนี้ผมให้ผ่านเลยนะครับด้วยของสมองกลเกียร์ที่ฉลาด แล้วก็ระบบไจโรที่มีการจับนะครับว่าตัวรถเนี่ยมาสูงหน้าเชิดหรือหน้าลง แล้วก็มีการปรับรอบให้มากขึ้นอีกต่างหาก เวลาสมมุติว่าถ้าลงชันมากยิ่งปรับรอบสูงมากโหผมประทับใจกับจุดนี้ที่เขาทำออกมา อันนี้ขอชม อันนี้ขอชมจริงๆ และขับมาแล้วรู้สึกรถควบคุมง่าย เบรก หรือไม่จะเป็นคุมพวงมาลัยเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมั่นใจในโค้งทุกโค้งเลย ผมเข้าไปเนี่ยคือผมจะอัดความเร็วสูงอะไรก็ได้ แต่มันอาจจะทำให้คนรอบข้างที่นั่งด้วยเขากลัวผมก็เลยขับพยายามใช้ความเร็วที่ปกติที่มันไม่เร็วเกินไป ก็เอาอยู่ง่ายๆ โดยที่คุมพวงมาลัยอย่างเดียว เกียร์สมองกลทำงานให้เอง ระบบไจโรทำงานให้เอง แล้วก็ตัวของรถที่ทำงานได้เสถียรภาพสูงมากๆ ในการควบคุมรถเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถที่ใหญ่ตัวถังขนาดนี้ แต่คุณยังสามารถดึงแรงบิดนะครับอัตราเร่งได้ดีมากๆ สมกับที่เขาปรับจูนมาเครื่องยนต์แค่ 1,500 ซีซี100กว่าแรงม้าเองต้นๆ แล้วก็แรงบิดก็ไม่ได้สูงอะไรมาก ตัวนี้ดึงเอาดึงเอาดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำแบบว่านั่งเต็มคันดูซิว่ามันยังจะดีแบบที่ผมนั่งกัน 2 คนกับตากล้องไหม ก็อ่ะบอกต่อ จะเป็นเรื่องของตัวที่ผมใช้งานเมื่อกี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบตัว Lane Departure Alert นะครับ ที่คอยจับเลนเนาะที่ผมทำในคลิปนะฮะ แล้วก็มันทำงานได้ดีนะครับทำงานได้ดีเลย ดึงพวงมาลัยกลับด้วยนะรุ่นนี้ แล้วก็มีตัวระบบ power mode นะครับ eco mode นะครับ ปรับรูปแบบการขับขี่ก็ทำได้ดีอีกเช่นกัน เพราะว่าปรับที่มือเลยทำให้เราไม่ต้องไปพะวงในการขับไปปรับไปอยู่ตรงฐานเกียร์หรืออะไรก็ตามนะครับ เราสามารถกดที่ปุ่มได้เลยนะครับ เราก็ใช้งาน Eco Mode ปุ๊บ มันก็จะปรับแอร์ให้เบาลงเพื่อที่ว่าประหยัดเรื่องของการขับขี่ของการประหยัดน้ำมันเข้าไปช่วยด้วยปรับ Eco ไม่ใช่แค่ปรับลิ้นหลีลิ้นคันเร่ง แต่ไปปรับเรื่องของแอร์ให้ด้วย แล้วก็มีโหมด power เรียกพลังอัตราเครื่องยนต์ขึ้นมาเรียก engine brake มาใช้ได้ แถมมีโหมด sequential shift เหมือนพวก Revo อีกนะครับ ในเกียร์ออโต้เล่นเหมือนเกียร์ธรรมดาเลือกได้ 7 speed ทดได้เองเลย ซึ่ง มันค่อนข้างจะจบเลยนะกับรถคันคันเดียวตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็ผมมองว่าราคานี้นะครับ ตอนนี้คือคุณได้ออปชันเยอะๆมาขนาดนี้ราคามันเกิน ผมว่าออปชันเกินล้านแล้วนะครับรถเป็นมือสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้หรอกอย่างนี้นะครับในราคาแค่นี้ และเป็น 7 ที่นั่งที่นั่งได้จริงอยู่แล้วนะครับ ไปกันได้กับทั้งครอบครัว ตอนนี้คนที่มีครอบครัวเนี่ยหันมาเล่นรถแบบนี้เยอะมากๆนะครับ ก็ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะตัดสินใจว่าเฮ้ยกำลังมองรุ่นนี้อยู่มันจะไปได้ไหมมันจริงไหมมันขึ้นเขาเนี่ยผมทำให้ดูแล้ว ลองดูในคลิปเลย ผมรู้สึกว่าคันนี้มันตอบโจทย์จริง ๆ มันตอบโจทย์กับการใช้งานคนครอบครัวนะครับ ใช้งานประจำวันได้ด้วยนะครับ รถก็มีความประหยัดน้ำมันให้คุณด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เรียกรอบอัตราเร่งตีนหนัก คุณก็ประหยัดน้ำมันได้มากเหมือนกัน และในส่วนของ Apple CarPlay หน้าจอใช้งานได้ดีนะครับ ผมรู้สึกว่าใช้งานกับมันแล้ว ง่ายชีวิตง่ายขึ้น หน้าจอมาริงกันดี ดูหน้าจอใหญ่ ๆ ในการเดินทางนะครับเราก็สามารถใช้งานแอปพลิเคชันนู่นนั่นนี่คือง่ายดายแล้วก็มีบอก information ที่ผมชอบนะ ตัวยานพาหนะที่ผมทำให้ดู ก็ดูรายละเอียดข้อมูลรถได้ดี ว่าตัวรถเนี่ยทำงานอะไรยังไงอยู่ตอนนี้ล้อหมุนไปกี่องศานู่นนั่นนี่ แล้วก็กล้องรอบคันคันนี้ที่จุดเด่นที่ผมชอบเลย กล้องรอบคันสามารถตอบโจทย์ได้กับทุกคนนะครับ ใช้งานได้ทุกรูปแบบเนี่ยในเวลาคุณต้องการจะจอดที่แคบๆ หรือจะไปในที่ที่เอ้ยเราจอดแล้วเรากลัวว่ามันจะชิดฟุตบาทเกินไปไหมหรือจะตกหล่นหล่มถนนไหมนู่นนั่นนี่คันนี้ดูได้เปิดกล้องดูได้เลย เพราะกล้องรอบคันนี้มันตอบโจทย์กับ การใช้งานแน่นอนเลยนะครับ หลาย ๆ คนที่ กำลังหาอยู่นะ และมีบอกองศาเรื่องของการเลี้ยวด้วย ผมก็ชอบตรงนี้ด้วย ก็ ประทับใจครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างพวงมาลัย ผมมองว่าโอเคผ่านคุณไปเที่ยวได้ทั่วประเทศแล้วนะครับ ยกเว้นเข้าป่าเข้าเขาไม่มีระบบ 4 wheel นั่นเองนะครับ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือตัวของระบบ blind spot นะครับ ก็ใช้งานได้ดี ก็คือป้องกันจุดอับสายตาตัวนี้มาให้แต่ตัวเริ่มต้นนะครับ เวลารถจะแซงขึ้นมาจากขนาบข้างซ้ายขวามันมีเตือน กดไฟนะครับ กระพริบออกไปถ้ารถยังวิ่งอยู่มันเตือน ทั้งกระพริบไฟและมีเสียงเตือนด้วยทำให้ท่าน ปลอดภัยขึ้นอย่างแน่นอน คนในครอบครัวปลอดภัยขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งตรงนี้ผมชอบมันเป็นจุดสำคัญที่ควรให้ก็มีมาให้แต่ตัวเริ่มต้นนะครับ และมีระบบ Rear Cross Traffic Alert ด้วย เพราะว่ามันจะมาคู่กัน ถ้ามี blind spot ก็ต้องมี Rear Cross ซึ่งเวลาคุณจะถอยหลังเนี่ยมีรถวิ่งสวนไปสวนมานะครับ แบบเวลาเราเข้าซองในห้างโลตัสก็ตามแล้วออกมาเนี่ยเราไม่สามารถมีคนมาดูหลังรถให้เรา ตัวนี้จะเป็นเหมือนคนดูหลังรถให้เราครับ ถ้ารถวิ่งผ่านมาไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซ้ายหรือขวา ขึ้นโชว์ที่ blind spot เช่นกัน เตือนเหมือนกันเนี่ยคือเป็นจุดที่เฮ้ยรถนะคันนี้ ไปได้หมดนะครับ เข้าเมืองก็ดีออกนอกเมืองก็ได้ ไปกันได้หลายคนด้วย สัมภาระใส่เข้าไปสินะครับ แต่วันนี้มากัน 2 คนนะครับ ก็เลยยังไม่ได้แบบลองแบบ full option ว่านั่งเต็ม 7 คนเนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากัน โอเคครับ วันนี้AueGoFoward ได้ทำหน้าที่นะครับ ได้เต็มที่แล้ว วันนี้ก็เอารายละเอียดข้อมูลนะครับ เรื่องการใช้งานจริงขับจริงนะครับ พามาเที่ยวจริงด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลานะครับไปกับเจ้าเวลอส 1.5 Premium สวยๆ สีขาวมุกตัวนี้ ใครอยากได้ก็โทรมาหาให้ผมไปส่งถึงบ้านได้สบายๆนะครับ ปรึกษาได้นะ โอเค วันนี้ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามวันนี้ผมครบ 10,000 subscribe แล้วผมดีใจมากๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของผมด้วย 18 พฤษภาคม นะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่ทุกคนติดตามมาจนทำให้ผมครบความฝันผมแรกแล้ว 10,000 ต่อไปแสน subscribe ต้องเจอกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ วันนี้AueGoFoward สวัสดีครับ